สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างที่เป็นบลูเบอร์รี่กันคุกกี้ไส้บลูเบอร์รี่ ฮันนี่บลูเบอร์รี่จุ้ย ดัชมิลรสบลูเบอร์รี่ ป๊อกกี้รสบลูเบอร์รี่ สวัสดีค่ะทุกคนมากินของกินที่มีชีสกันโมจิชีสบอลมีผงชีสมาให้ด้วยโรยลงไปเลย อร่อยแอมผักขมอบชีส เบอริโต้ซุปเปอร์ชีสหูน่ากินมาก โรตีข้าวโพดอบชีส
อยากกินไข่พะโล้ปะกินกับแกงกะหรี่ปะ อยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินปะปะปะ
สวัสดีค่ะทุกคนมากิน hot pot gummy กันเปิดฝาออกข้างในก็จะเป็นแบบนี้พอเปิดดูชั้นที่2ก็จะมีเส้นมัสเมลโล่ไม่หมดนะทุกคนยังมีชั้นสุดท้ายอีกนี่ค่ะทุกคนพี่เลี้ยงให้เป็นแบบนี้น่าทานไหมเอ่ยก่อนกินอย่าลืมราดซอสด้วยนะ พี่จะกินไข่ดาวก่อนละกัน ตามด้วยเห็ด ผักกาดห่อ แครอท หมูสามชั้น แล้วก็กินเส้น
You can get some.
สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างสับปะรดกันพายสับปะรด สับปะรดกวน กัมมี่ไอศครีมสับปะรดเลย ทาร์ตสับปะรด น้ำสับปะรดตาดีเด้อ ใครเคยกินอันไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะสวัสดีค่ะทุกคนมากินวิตามินกัมมี่สี่รสชาติกันรสองุ่น รสเลมอน รสสตรอเบอรี่ รสส้ม สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างชานมไข่มุกกันลูกอมเคี้ยวหนึบชานม โมจิชานมไข่มุก ชานมไข่มุก สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนม Snack Time รสต่างๆกันรสช็อกโกแลต รสนม รสมัทฉะ รสสตรอเบอรี่ ใครชอบรสไหนคอมเมนต์เลยสวัสดีค่ะทุกคนมากินลำไย3อย่างกันน้ำลำไย มีเนื้อลำไยด้วย ลำไยลอยแก้ว เย็นๆรสลำไย สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมโคลามาร์รสต่างๆกันรสมัทฉะ รสสตรอเบอรี่ รส white milk รสช็อกโกแลต น้องๆชอบโคลามาร์รสไหนคอมเมนต์เลย